เจาะขันในตัวเดียวมาดูว่ามันจะสะดวกขนาดไหนนะอันนี้การใช้งานแบบรวดเดียวเลยนะ เจาะเสร็จขันเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะเจาะ เจาะไปก่อนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนหัวดอกออกมาแล้วใส่กับ ชุดไขควงแบบนี้อีกหนึ่งทีนะครับ นี่แล้วค่อยทำงานต่อ ครับแต่มันช้าครับนี่เราก็ใช้แบบนี้เลย ใส่ ดอกสว่านเข้าไปนะก่อนอื่นมารู้จักตัวนี้ก่อนครับสว่านตัวนี้mazaru นะครับmazaruตัวนี้ แปดสิบห้า นิวตันเมตรนะ สองพัน รอบต่อนาที นะครับนี่ให้แบตมาเป็นทรงนี้ถือว่ากระทัดรัดเลยทีเดียวนะครับสามารถเจาะฟรีได้ เห็นไหม สามารถเจาะฟรีได้ แล้วเจาะเจาะแบบไม่ฟรีครับนี่เจาะแบบแรงสุดๆกันไปเลยปรับความเร็วได้นะตัวนี้ ดูครับความเร็วตามมือมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ความเร็วตามมือครับดูสังเกตที่มือนะ เห็นไหม เรากดแรงมันก็จะหมุนเร็วครับ เห็นไหม อ่าเห็นไหมมามาดูการทำงานกันดีกว่าครับ ตัวนี้ผมจะเจาะไม้แล้วก็ใส่ตัวสกรูเข้าไป ครับ ก่อนอื่น เรามาเจาะกันเลย ปั๊บ เจาะเข้าไป อ่าเจาะเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ถอด หัวดอกจับออกปั๊บแบบนี้เห็นไหมสะดวกง่ายและเร็วมากนะวางไว้ก่อน ปั๊บแบบนี้ เราก็ใส่หัวดอกไขควงเข้าไปที่มันเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ อ่าเพราะว่ามันรองรับหกเหลี่ยมพอดีหกเหลี่ยมขนาดหนึ่งทับสี่ นะใช้งานต่อเลย ยิงกันต่อ นี่เห็นไหมโอ้โหแค่นี้สะดวกง่ายและเร็วมาก